ดูครับความยาวของรากครับ รากหญ้าแฝกนะครับ อันนี้ อันนี้มัน เป็นนี่ครับมองมองไม่เห็นรากครับแต่มันยาวถึงข้างล่างครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนครับ นี่ฮะ ราก หญ้าแฝกนะครับ พันธุ์ศรีลังกา พันธุ์กำแพงเพชรสอง หญ้าแฝกครับหญ้าแฝก พันธุ์สุราษฎร์ธานี โอ้ เป็นพุ่มครับ ดูครับความแตกต่างพันธุ์กำแพงเพชร พันธุ์สุราษฎร์ นี้มาดูพันธุ์เชียงใหม่ครับ โอ้พันธุ์เชียงใหม่นี่ยาวหน่อยครับ สูง นี่พันธุ์เชียงใหม่ อันนี้พันธุ์สงขลา สาม โอ้นี่เป็นเส้นเลยครับ พันธุ์สงขลาสาม อันนี้พันธุ์แม่ฮ่องสอนนะครับ ดูครับ ความแตกต่างไม่เหมือนกันครับ หญ้าแฝกครับหญ้าแฝก หญ้าแฝกหญ้าแฝก โอ้นี่พันธุ์แม่ลาน้อยโอ้โห ไม่ค่อยยังยืนนะครับพันธุ์แม่ลาน้อย พันธุ์มอนโต้ โอ้ นี่เป็นเขียวชอุ่มเลยครับพันธุ์มอนโต้ ดูครับความแตกต่างของ พันธุ์หญ้าหญ้าแฝกนะครับ พันธุ์ห้วยขาแข้ง ดูคล้ายๆกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ เรารวม พันธุ์หญ้าแฝกไว้นะครับอันนี้พันธุ์นครสวรรค์นะครับ โอ้โห พันธุ์นครสวรรค์นี่เตี้ยหน่อยครับ อันนี้พันธุ์ เลย คล้ายๆกับพันธุ์นครสวรรค์นะครับ มาดูพันธุ์ประจวบครับ พันธุ์ประจวบ ไม่เหมือนกับคนละอย่างครับ คนละอย่างกับพันธุ์เลยนะครับ อันนี้พันธุ์อะไรครับเตี้ยหน่อยครับ พันธุ์ราชบุรีครับ เกือบจะครบทุกจังหวัดเลยนะครับ พันธุ์ราชบุรีเป็นพุ่ม เตี้ย อันนี้ครับพันธุ์พระราชทานครับ นี่ฮะ พันธุ์พระราชทานจะสูงหน่อยครับ ดูครับ จะสูงสูงครับ รากยาวประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองเมตรครับราก นี่ครับพันธุ์พระราชทานจะสูงกว่า พันธุ์ พันธุ์ราชบุรีพันธุ์ประจวบพันธุ์เลยครับเตี้ยเตี้ย นี่พันธุ์พระราชทานสูง นี่พันธุ์ใหม่ห้วยหวาย ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ พันธุ์กำแพงเพชรหนึ่ง พันร้อยเอ็ดนะครับอันนี้เป็น ศูนย์รวม หามาทดลองปลูกครับว่าพันธุ์หญ้าแฝก ที่ปลูกไว้นะครับศูนย์ เกษตรท่าโป่งแดงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ครับ ความแตกต่างของแต่ละชนิด รวมไว้ที่นี่ครับ ไม่เหมือนกันจริงๆครับ มาศึกษาหาความรู้ได้ครับแต่ละสายพันธุ์ โอเคครับผม